สวัสดีนะครับตอนนี้เรา ทำการถอดประตูบานแรกออกก่อนนะครับผม
ติดหัวมันเหรอ
หัวมันติด
ดึงหัวเอาเลยดึงหัวเอานะ ดึงเอาเลยนั่นแหละ ไอ้โค้งช่วย
บานพับนี่ก็เอาตัวเดิมเหรอ
ได้ครับ
ทำไมไม่อยู่
ไม่อยู่
มันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
มา ใช้มือช่วยก่อน มือจับ โอ้โอ้ ต้องตามไม้ดีกว่า
หัวมันไม่ออก
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ อะไรอะ
โอเค มาแล้วหนึ่ง เดิมที่จริงเราถอดไม้
นอนต้องนอนออกไอ้เก้า
ฮะ
นอนออก
ใช่พี่ต้องนอน
ไม่พี่ต้องนอนออก
เอาเหรอ
นอนออกคานออก
ยังไงเนาะ
มาเอาไว้ข้างนอกนี่ก่อนเอามาพี่ก่อน
อุ้ยโอ้ ตามไม้เฉยเลย
ไอ้เก็บไว้เจนอีกก่อนไหม
โอ้
มา
ตามไม้แน่นมากเลย
ขั้นตอนแรก ถอดบานพับออกนะครับ
บานที่หนึ่งออกแล้วนะครับ
อันไหน
เอาบานพับออกด้วยเนาะ
เออ
เพราะเรามีบานพับใหม่ใช่ไหม
เอามีเข็มด้วย
มันงั้นพี่ทำก็ได้เอิร์ธเพราะว่า
ไม่เป็นไร
ทำคนละรู
เออ
อ๋อเอา
คนละโลเลยเหรอ
อย่าแย่ง
อันนี้ก็ใช้มือนะครับไขควงหมุน
นุนมัดคนละตัววนไปนั่นแหละ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งบาน
บานใช่ไหม
บานนี้เป็นไงบ้างครับมันเป็นไม้หรือเป็นอะไร
ไปเอาออกเลยจัดหนักจัดเต็ม
สิ
ไปบ้านนู้นก่อนก็ได้
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะ
เราพี่ไว้ก่อน
นั่นไงมานี่พี่บอกแล้ว
มา
ต้องให้จอมขมังเวททำ
เออ
อ่ะพี่ลอง
เอาเก้าเก้าไปเก้า
มันเป็นอะไร หัวนี่มันแหลมเลย
หัวมันตู้นะ
หัวตู้บอก
หัวมันแหลมเลย
ให้ตรงตรงตรง
สุดยอดโกกไลเก่งยังเลย
เดี๋ยว
โกกไลเก่งมาก
เดี๋ยวมูเจียวเลยเดี๋ยว อย่ายก
ต้องนั่นหรือเปล่า
อย่าเริ่มอีก
มันเป็นสนิมเนาะ
ไหนไงนี่อยู่กับน้ำเนาะธรรมดาเลย
ถอดหัวก่อน หัวนั้นมันแห
เฮ้ยแม่เหล็กมันอย่าทิ้งนะโกโกไลท์กัปตัน
วางไว้ตรงนั้นอยู่
เพราะว่า เพิ่งซื้อมาใหม่
ติดต่อไม้ลงมือนะคนไม้คนมือนะหรือคนก่อก่อน
ที่เอา
เอิร์ธก็ไม่ธรรมดาเก่งมากเลย
ได้อยู่
เอาเปล่าเปล่า
ให้เหลือไว้เนี่ย
ให้เก้า
เอาตัวตู้เอาหัวตู้ไว้ให้หมุน
ให้
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังถอด
จะว่าเอาลูก เที่ยงเอา
ได้ไหม
เออเก่งจังเลย
เขาเอียงตามมันเหมือนเอียง
ยอดวะ
ดูแล้วมันเบี้ยวเนาะ
มันบานแล้วอ่ะ
หมู
มันบานแล้วอ่ะพี่
เออเอาลูกหมูมา
มันบานแล้วอ่ะ
ลูกหมูมาใส่ไฟมา
มันบานแล้วเรามาดูตัวยังไม่บานก่อน
เดี๋ยวลูกหมูใส่ไฟมัมเลย
ผ่านหมดเฉยเลย ฐานสำรองหรือเปล่า
นี่
สาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจดีนะที่
มาดีแล้ว
นำ
แต่
มาเปลี่ยนประตูเนาะ <coughs> ค่ะแบตเบิร์ด
อ๋อแบตหมด แบตหมดนะครับผม
รอสักครู่นะทุกท่านตอนนี้ไปเปลี่ยนแบตก่อนเนาะ มาแล้วมาแล้ว อยากที่เข้าไปจับก่อนเดี๋ยวมันสุด
นี่เปื่อยแล้ว
เย่
90ด้วย
โอเค
หนักไหม
เข้าออกแล้ว
แล้วมาที่ถอดออกได้ไหม
ไหน ไหนจ้ะ ไหนจ้ะ
โอ้ต้มบานตัวนี้เป็นบานไม้นะครับ
มาถือไว้จะใช้
มา
มันแข็งอ่ะ
ยังไง
มันดูด
ดูตัว
นะ
ต้องเจียหรือเปล่า
บ้า มีอะไรก็มันก็
เรียบร้อยพี่บ่าว จัดเลย
เขาไม่เรียกว่าทำนะเรียกว่าพัง
พังบอก
ทำต้องใช้ได้สิ
มันจะได้เนาะ
มัมเลย
ไม่ได้
เอาลูกหมูมาตัดเลย
มา
เอาลองดู ได้หรือไม่ได้
เงียขึ้นเลย
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้
ได้ป่ะ
ไม่ได้ ไม้มันดูดนะ
งั้นเรายื่นเลยไหมไม่เอา ไม่ต้องเอาออกเลยใช้บานพับตัวนี้เลยมันแข็งแรงอยู่เนาะพี่ว่านะ
เออ
เออแจ๋ว
เราใช้ไปเลยอ่ะเพราะว่ามันดีอยู่
โอ้ง่ายนิดเดียว
เอาออกทำไม
แข็งอยู่แล้ว
เอาเปล่า
ดูนี่ให้พี่บ่าวจัดการแล้ว
บานพับมันโอเคอยู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราบานมาใส่
นะ
ยกประตูมาใส่เลย
เออนั่นแหละ
โอเคสรุปบานพับตัวนี้ใช้ได้
นี่เอาค้อนนั่นน่ะเป็นผู้
FC เพราะว่ามันถอดไม่ออกด้วยมันแข็ง
เอาแต่น็อตออกแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนน็อตไป
ไม่ใช่
โอเคครับตอนนี้บานประตูทั้ง 3บานเราถอดออกเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ประตูก็เราออกหมด
เดี๋ยวจะยก บานใหม่มาใส่ในคลิปต่อไปเนาะ
3 ห้องแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับทุกคน
อ่ะบ้านเก่าเลยนะ
ตอนนี้เอาออกไปแล้วนะครับ1บาน
เก่า ออกหมดแล้วนะครับ
2บาน
แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับเราจะเตรียมเอาประตูมาติดหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะครับ
แล้วก็ 3 บาน นะครับ คลิปนี้ก็ทำการรื้อ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
นะครับบานประตูออกแล้วทั้ง3บานนะทุกท่านก็
แล้วตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราไว้ ติดตั้งนะครับกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็
หมดก็ไปหาห้องน้ำอื่นก่อน
ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะครับ
เอาเขาอยู่
นี่ฮะประตูบานเก่านี่ทุกคน
ก็จะ
เหลือบรรพับ
เป็นพลาสติก 2บานนะครับ
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ออกเลย
ค้อนนั่นน่ะ
แล้วก็ไม้1บานครับไม้ 1บาน
เอาค้อนนั่นน่ะค้อนนั่นน่ะ นี่ค้อนน่ะ
โอเคนะฮะก็
มันเป็นตะปู
พังหมดแล้วไปลงเป็นรูนะฮะแตกหมดแล้ว สภาพไปหมดแล้วนะ ตัวนี้นะ โอเคโอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ